สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าอนันต์ความเป็นไปได้ศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตตามความฝันของคุณนั่นเองนะครับในตอนที่ยี่สิบเก้านะครับตอนที่ชื่อว่าความคิดที่มีความสำคัญนะครับ ซึ่ง ที่บอกครับว่าเราจะถูกส่งมอบอะไรสักอย่างนะครับไม่ว่าท่านฟังเนี่ยตระหนักหรือไม่ก็ตามนะครับในตอนนี้ครับคุณอยู่ในบ้านที่ทำงานในรถหรือบนเครื่องบินกำลังถูกเวทมนต์แห่งจักรวาลพาไปนะครับมันอยู่ตรงนั้นเสมอครับมันรักคุณเสมอนะครับและมันถูกขบคิดเพื่อคุณเสมอนะครับเรามีเท่านั้นครับให้รู้สิ่งนี้ไว้นะครับและมีศรัทธาที่จะเริ่มใช้มันโดยมีเจตนา มีศรัทธาอันลึกซึ้งและลึกซึ้งกว่าสิ่งใดนะครับก็ตามที่ปรารถนาจะสำเร็จบนโลกใบนี้นั่นเองนะครับในเรื่องตามความคิดครับศรัทธาหมายถึงสิ่งที่คุณเชื่อคุณเชื่อว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณเชื่อว่าคุณสามารถจะยืนหยัดในการเป็นเจ้าของสิ่งนั้นที่คุณขอนั่นเองนะครับและคุณเชื่อว่าภูมิปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุดและ พลังอันประเมินค่าไม่ได้ของจักรวาลเป็นของคุณเพื่อนำไปใช้ในทุกระดับที่คุณสามารถจินตนาการได้ขอความช่วยเหลือเล็กน้อยแล้วคุณจะได้รับมันนะครับขอให้โลก บนจานเงินและขอให้มันเป็นของคุณนะครับไม่ว่าจะขอให้เงินมาอยู่ในตัวท่านฟังก็ได้เช่นกันนะครับจริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วครับ แต่เราแต่ละคนเนี่ยมีหน้าต่างสู่สู่โลกไปนั้นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเท่านั้นเองนะครับซึ่งไม่มีใครสามารถ หรือจะขอแบ่งปันได้ดร.เชื่อว่าในขณะที่ตนเองที่ยิ่งใหญ่กว่า ดร.เขาเนี่ยให้กำเนิดนะครับการรับรู้ของดร.เพื่อที่ดร.เนี่ยจะได้เลี่ยงออกไปนะครับซึ่ง บางอย่างครับหากมันมีอะไรที่เหนือกว่าเราเราก็แค่หนีออกไปแค่นั้นเองนะครับหลีกหนีเพราะว่าหากเราเชื่อในพลังข้างในเนี่ย จักรวาลจะบอกเราว่าเราอย่าไปยุ่งแค่นั้นเองนะครับอะไรที่เราควรจะเข้าไปอะไรที่เราเป็นของของเรามันก็จะมาหาของเราเองนะครับ ซึ่ง ในบทเรียนนี้ครับการทำเช่นนี้ครับซึ่งเขาบอกว่าหากเราไปยุ่งในสิ่งนั้นมันเหมือนกับเป็นการละเมิดความสามารถของ ตัวเองนะครับบางครั้ง จักรวาลกำลังสร้างเส้นทางที่เหมาะสมกับเราเท่านั้นเองนะครับความคิดของฉันจะสร้างประสบการณ์และความเป็นจริงของฉันดังนั้นครับการละเมิดการแสดงออกของตัวเองเช่นเดียวกับฉันคือฉันคือตัวตนที่ยิ่งใหญ่กว่าฉันนะครับและฉันปรารถนาสิ่งที่ตนเองที่ยิ่งใหญ่กว่าของฉันเองนะครับฉันต้องการหากฉันเป็นฉันในเวลาและอวกาศนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับความปรารถนาของตนเองที่ยิ่งใหญ่กว่าของฉันคือเรียบง่ายกว่าฉันดำรงอยู่ด้วยความปรารถนาของตัวฉันเองนะครับซึ่งเหมือนกับความปรารถนาที่มีอยู่ผ่านตัวฉันนั่นเองและจากนั้นครับฉันก็ได้รับการควบคุมอย่างเต็มที่ต่อการแสดงออกและประสบการณ์ของฉัน แน่นอนว่าไม่มีการแบ่งแยกตนเองและตัวตนที่ยิ่งใหญ่กว่าอย่างแท้จริง การสนทนานี้เป็นเพียงเกี่ยวกับมุมมองที่แตกต่างกันไปนะครับ ตัวตนที่ยิ่งใหญ่กว่าของฉัน และชีวิตนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวตนที่ยิ่งใหญ่กว่าฉันนั่นเอง ซึ่งแสดงออกอย่างอิสระนะครับ มิวโดลี่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไม่มีข้อจำกัดหรือวาระการประชุมใดๆนะครับ โชคชะตาและความเลวร้ายของเราเป็นผลผลิตมาจากความเชื่อและความคาดหวังของเราเท่านั้นเองนะครับ โดยเฉพาะของเรานะครับ เราสามารถควบคุมความเชื่อและความคาดหวังเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ติดตั้งและถอนการติดตั้งตามความเข้าใจของเรา ชีวิตของเรา และความเป็นจริงของเรา เราไม่ได้มองหาความท้าทายอย่างมีสติ เราตั้งใจแสวงหาผลลัพธ์หรือเป้าหมายสุดท้ายเสมอนะครับ และตามความเชื่อและความคาดหวังของเรา เราจะก้าวไปสู่เป้าหมายเหล่านี้ครับ ระหว่างการเดินทางนั่นเองครับ ที่เราเผชิญกับความท้าทายในการก้าวหน้านะครับ ก้อนหินทุกครั้ง ก้อนหินทุกก้อนที่เราเผชิญ ความจริงด้วยความเข้าใจผิด กล่าวอีกในหนึ่งครับ ความท้าทายของเราเป็นผลพลอยได้จากความฝันของเรา ไม่ได้ถูกกำหนดโดยตัวตนที่ยิ่งใหญ่กว่าของเรานั่นเองนะครับ ความจริงก็คือเราทุกคนถูกสร้างขึ้นมา เราเป็นหนึ่งเดียวกัน และพระองค์คือพระองค์ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือจิตใต้สำนึกของเรานั่นแหละนะครับ เราได้ยินคำว่า we are all one ตลอดเวลาจนแทบจะไม่มีความหมายเลย แต่แนวคิดนี้เป็นมากกว่าแนวคิดยุคใหม่นะครับ ตอนนี้ใช้มันครับ มันใช้ได้มันใช้งานได้แล้วนะครับ นกที่แขวน นกที่บินเป็นขบวน ผึ้งและมดที่ทำงานร่วมกัน พวกมันไม่ทำงานร่วมกันเหมือนเป็นแร่นะครับ พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆ เหมือนกันจริงๆนะครับ ไม่เหมือนกับมนุษย์ทุกๆคน ทางกายภาพของเรานะครับ เราแยกจากกันนะครับ แต่จิตวิญญาณในแบบที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ในขณะนี้ ไม่เพียงแต่เราเชื่อมโยงกันเท่านั้นนะครับ แต่เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน สะท้อนแสงสีต่างๆที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง และในช่วงเวลานี้ครับ คุณคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ในฐานะที่เรารู้จักในนามของพระเจ้าก็ได้นะครับ จริงๆเนี่ยพระเจ้าก็อยู่ในตัวเราเองนะครับ เหมือนกับอำนาจก็อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะครับ ความคิดและความรู้สึกก็คือพระเจ้านั่นแหละนะครับ ซึ่งพลังที่สูงกว่านี้ครับ แต่จิตใต้สำนึกที่ไม่มีใครรู้จัก ให้ความเข้าใจจุดประกายความตื่นเต้นและความสุขสำหรับการปรากฏอันศักดิ์สิทธิ์ของคนนั่นเองนะครับ ในเวลาและสถานที่และปล่อยให้มันทำเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพลังงานมหัศจรรย์ของคุณในการเขียนบทชีวิตของคุณ ในขณะที่ แต่ละคนเนี่ยเกิดมาในตอนนี้นะครับ ให้เข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำได้เพียงแค่ทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ใช้ข้อมูลเชิงลึกใหม่เหล่านั้นในแต่ละวันนะครับ ปล่อยให้พวกเขาสนับสนุนความศรัทธาของคุณนะครับ ทำให้คุณมีความ เขาเรียกว่าความสงบและสันติสุข และปลูกฝังความมั่นใจว่าอนาคตของคุณจะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจนะครับ ในการกระทำของคุณในปัจจุบันไม่ใช่อดีต แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ที่ปริศนาของชีวิตที่เหลืออยู่ จะสมเหตุสมผลในเวลาที่กำหนด คุณคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ หรือที่รู้จักในนามของพระเจ้าก็ได้นะครับ เป็นอย่างมากที่สุด ไม่ใช่แค่ที่เราต้องอ่อนแอหรือคำโค้งคำนับไปเรื่อยนะครับ หรือยอมจำนวนพลังงานที่สูงกว่า แต่จริงๆเนี่ยพลังงานที่สูงกว่าก็คือตัวเราเองนะครับ ด้วยการทำความเข้าใจใหม่นะครับ ความเป็นจริงของคุณ อุปกรณ์ประกอบฉากบนเวทีของคุณจึงกลายเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากอีกครั้งหนึ่ง แทนที่จะเป็นปีศาจร้าย อุปสรรคและปัญหาความเจ็บปวดและความเศร้าโศกก็จะหายไป เมื่อคุณตระหนักว่าไม่มีการจากลาและการกลับมาพบกันใหม่นะครับ และการค้นพบครั้งใหม่นะครับ และคุณจะเริ่มมองเห็นโลกรอบตัวของคุณเหมือนที่เคยเป็นมานะครับ ส่วนขยายของตัวคุณเองเชื่อมโยงกับทุกคนอย่างใกล้ชิดอยู่เสมอ และพรางตัวด้วยความงามนี้ น่าหลงไหลจนคุณลืมบทบาทของคุณในการสร้างสรรค์มันไปชั่วขณะ ความอุดมสมบูรณ์สุขภาพและความสามัคคี ดอกเตอร์ไม่เชื่อว่าสิ่งอื่นใดในชีวิตควรเป็นไปไกลกว่าสิ่งที่เราคิดลงมือทำและเชื่อในสิ่งนั้น แต่ถ้า ดอกเตอร์จะยกเว้นก็คงเป็นคุณและฉันและคนอื่นๆในโลกนี้ย่อมหมายถึงการมีความอุดมสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรงและความสามัคคีในชีวิตของเรา ดอกเตอร์ตระหนักว่านี่อาจจะเป็นฟังอาจจะดูอุอาจเล็กน้อยนะครับ แต่ดังที่ดอกเตอร์อธิบายให้ชัดเจนว่า ดอกเตอร์เชื่อว่าความเจริญรุ่งเรืองเป็นสภาวะธรรมชาติของเรานะครับ เมื่อความคิดของเราสอดคล้องกับสัจธรรมแห่งความเป็นอยู่ คุณสมบัติเหล่านี้ครับก็หนีไม่พ้นครับ คุณจินตนาการได้ไหมครับว่ารอบๆของคุณทุกมุมจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในทุกๆวัน และเต็มไปด้วยข่าวดีและทุกคนอยู่ในคำ โกหกของคุณนะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญเพื่อความสุขและเติมเต็มให้กับคุณในบทเหล่านั้นนั่นเองนะครับ คือบางสิ่งบางอย่างถ้าหากเป็นความความสุขหรือความสงบใจเนี่ยเราควรจะทำแบบนั้นนะครับ เขาเรียกว่าน้ำอมฤตแห่งชีวิตก็ได้นะครับ ดร.เน้นย้ำถึงความสำคัญและความเข้าใจ และสิ่งที่ดร.ต้องการทำในบทนี้คือจะพาท่านฟังเนี่ยไปสู่ความเข้าใจว่าความอุดมสมบูรณ์สุขภาพและความปรองดองเนี่ยเป็นสิทธิ์โดยกำเนิด อย่างแท้จริงในสิ่งที่จะพาท่านฟังเนี่ยก้าวข้ามนะครับ ความคิดที่ว่านี้ครับเป็นเพียงการคิดปรารถนา เมื่อความเข้าใจสิ่งนี้อย่างแท้จริงเมื่อดำเนินชีวิต ความคิดหรือความเชื่อใดๆที่ขัดแย้งกับแนวคิดที่ว่าความอุดมสมบูรณ์สุขภาพและความปรองดองมีไว้ในชีวิตของคุณจะถูกเปิดเผยและหลุดออกไปนั่นเองจากความคิดของคุณ โดยมี เขาเรียกว่าเป้าหมายนะครับต่อ แล้วก็ความต่อต้านหรืออะไรก็แล้วแต่ความคิดและความเชื่อที่มันต่อต้านก็จะแพ้ไปโดยอัตโนมัตินั่นเอง เปิดเส้นทางใหม่นะครับในการคิดที่ถูกต้องด้วยความเข้าใจว่าความอุดมสมบูรณ์สุขภาพและความกลมกลืนเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่สมเหตุสมผลสำหรับ ชีวิตของท่านฟังนะครับแทบทุกสิ่งที่คุณคิดว่าจะถูกส่องเข้ามาและเส้นทางของคุณก็จะถูกกำหนดไว้สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่คือการเต้นรำและ ความเป็นไปได้ไม่ใช่การเต้นรำของการให้อภัยและทุกองค์ประกอบองค์ประกอบของทุกหัวใจและความคิดที่เต้นรัวล้วนเกิดจากสติปัญญาที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ มันเป็นมรดกของท่านฟังนะครับมันคือปาฏิหาริย์นะครับทุกเซลล์และอะตอมในร่างกายของคุณมีความศักดิ์สิทธิ์และมีชีวิตชีวาซับซ้อนและซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆมีประสิทธิภาพและความอุดมสมบูรณ์แบบนะครับความขาดแคลนความเจ็บป่วยและความบาดหมาง ซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ถือเป็นเรื่องปกตินะครับพวกเขาไม่ใช่เป้าหมายสำหรับพวกเราเราคนใดคนหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงผลพลอยได้จากความคิดที่จำกัดความหวาดกลัวและ สิ่งที่มันต่ำกว่ามาตรฐานหนึ่งของโลกที่เราอาศัยอยู่แห่งนี้นะครับเป็นเหมือน จริงๆเนี่ยครับผมบอกเลยว่าความอุดมสมบูรณ์แบบเนี่ยมันคือมรดกแห่งอวกาศ งดงามและมีชีวิตและเป็นผู้ให้มีชีวิตชีวาด้วยสิ่งที่มีชีวิตนับไม่ถ้วนนะครับที่อาศัยอยู่อย่างกลมกลืนกันทั้งทางอวกาศและบนบกและในน้ำทะเลเต็มไปด้วยชีวิตที่ชาญฉลาดอาณาจักรสัตว์อาณาจักรพืชและนักผจญภัยเช่นคุณนะครับ ซึ่งมันเต็มอุดมสมบูรณ์แบบไปด้วยสีสันภาพพื้นผิวและเสียงที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจหลากหลาย ทิวทัศน์อันยั่วยวนใจนะครับตั้งแต่ที่ราบไปจนถึงภูเขาชายฝั่งทะเลไปจนถึงพื้นมหาสมุทรจากหุบเขาไปถึงธารน้ำ แข็งและทะเลทรายนะครับพระอาทิตย์ขึ้นและตกหิมะตกฝนตกเมฆสูงตั้งนะครับท้องฟ้าสีครามสดใสสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่คือการเต้นรำของการเป็นนั่นเองนะครับไม่ใช่แค่การเต้นรำของการให้อภัยนะครับซึ่งทุกองค์ประกอบและองค์ประกอบทุกๆอย่างทุกหัวใจที่เต้นและความคิดล้วนเกิดจากปัญญาที่ใหญ่กว่าคุณนั่นเองนะครับเริ่มมองเห็นมรดกของคุณแล้วใช่ไหมครับอำนาจของคุณและความเป็นพระเจ้าในตัวคุณชัดเจนขึ้นบ้างไหมครับ ท่านฟังมองเริ่มมองเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าพลังแห่งความคิดของคุณและความมหัศจรรย์อันไม่มีที่สิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทุกสิ่งเป็นไปได้นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นจักรวาลที่เราใฝ่ฝันไว้นะครับและเป็นมากกว่าที่เราฝันไว้เพื่อตัวท่านฟังเองนะครับดังที่เราจะอธิบายในตอนต่อไปนั่นเองนะครับตอนนี้เราเข้ามาสู่ในบทที่หกแล้วนะครับบทที่ชื่อว่าจักรวาลแห่งมหัศจรรย์นั่นเองนะครับจักรวาลมหัศจรรย์นะครับซึ่ง ในตรงนี้ครับคุณก็จะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าล้มเหลวเป็นหมื่นเท่านะครับทั้งชีวิตของคุณเป็นข้อพิสูจน์ถึงความไม่สมดุล เหล่านี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมีความโน้มเอียงอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของคุณ ความโน้มเอียงอันดุดันของคุณจะเจริญรุ่งเรือง นิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่จะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมจะมาพูดในตอนต่อไปนั่นเอง ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณมากๆที่คอยกดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านเลยทีเดียว ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผมมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมากมายขนาดนี้ ขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสิ่งที่สัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้มานะครับ ขอบคุณไปถึงพลังงานที่เรียกว่าเงินที่ไหลเวียนในตัวผมถึง แปดพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และทองหลายพันตันเลยทีเดียว และรวมไปถึงสุขภาพที่แสนดีในชีวิตของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ